เมนูทำขายสร้างอาชีพ สลัดโรลหมูย่างซอสงาคั่ว ต้นทุนกล่องละ 33 บาท ผักเน้นๆ กับหมูย่างนุ่มๆ หอมงาเป็นพิเศษ แม่เลือกใช้ QP ซอสซีอิ๊วงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นในการหมักหมู ทานคู่กับน้ำสลัดครีมงาคั่วฉ่ำๆ ด้วย QP ซอสครีมงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นรสชาติกลมกล่อม สะดวกตอบโจทย์สำหรับคนทำขายสุดๆ มาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากหมักหมูย่างกันก่อน แม่เลือกใช้เนื้อสันคอหมู หมักด้วย QP ซอสซีอิ๊วงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่น เคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง พอครบเวลาก็นำมาย่างจนหมูสุกสวย หรือใครจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 30-35 นาทีนะคะ เสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้น บอกเลยว่าน่ากินมาก และหอมงาคั่วสุดๆเลยค่ะ มาเตรียมผักกันต่อ หั่นแตงกวาญี่ปุ่นเป็นแท่ง แล้วนำไส้ออก ขูดแครอทให้เป็นเส้นเตรียมไว้ ถึงขั้นตอนการห่อสลัดโรล เริ่มจากจุ่มแผ่นแป้งเวียดนามลงในน้ำเปล่า นำมาวางบนเขียง ตามด้วย green oak red oak รวมกัน 10 กรัม แตงกวาญี่ปุ่น 10 กรัม แครอท 10 กรัม ใส่หมูย่างซอสงาคั่ว 15 กรัม ม้วนให้แน่น หั่นครึ่งเป็นชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 8 ชิ้น เทซอสครีมงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นตรา QP ใส่กระปุก 50 กรัม แล้วใส่ลงในกล่องด้วย เท่านี้ก็พร้อมขาย มาเคาะต้นทุนกันค่ะ สลัดโรลหมูย่างซอสงาคั่วสูตรนี้ แม่ทำได้ทั้งหมด 12 กล่อง ต้นทุนกล่องละประมาณ 33 บาท ราคาขายแม่จะตั้งไว้ที่ประมาณ 60-70 บาท ใครจะเอาไปทำขายก็อย่าลืมคำนวณค่าแรง ค่าที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วปรับราคาตามความเหมาะสมได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ส่วนใครที่มองหาเมนูทำขาย แม่แนะนำซอสซีอิ๊วงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นตรา QP และซอสครีมงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นตรา QP เหมาะสำหรับทำเป็นซอสจิ้ม สุกี้ ชาบู ปิ้งย่าง หรือจะใช้เป็นน้ำสลัด ซอสราด ซอสหมักย่าง ก็เข้มข้นเข้าเนื้อ จะนำไปประยุกต์ต่อยอดทำเมนูอื่นก็ได้หลากหลายเลยค่ะ